มีอาการปวดข้อศอกมา หกเจ็ด เดือนเนาะตำแหน่งเนี้ยบอกรวมๆตรงบริเวณข้อศอกด้านข้างนะเนี่ยแล้วเวลา ประมาณเจ็ดเดือนละกำหมัดกระดกข้อมือขึ้นเกร็งไว้สู้แรงเนี่ยคนไข้จะเจ็บเลยเหยียดนิ้วเกร็งไว้สู้แรงกดนี้คนไข้ก็จะเจ็บขึ้นมาตรงนี้ตรงเนี้ยเวลาตรวจตรงนี้มันเกิดจากการอักเสบหรืออาจจะมีการเสื่อมสภาพอาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นแล้วทำให้มีการอักเสบตรงบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวไอ้แนวทางในการรักษาเลยคือหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนเนาะสองคือทานยา พวกนี้ใช้เวลานานเลยนะ เจ็ดแปดเดือนเลยนะบางทีเพราะฉะนั้นหลังจากกินยาฉีดยาเสร็จสำคัญที่สุดเลย หนึ่งจะไปงอศอกเยอะเพราะถ้าเกิดงอศอกเยอะปุ๊บเนี่ยตรงที่เอ็นมันจะตึงแล้วมันจะทำให้ฉีกขาดได้ง่ายขึ้นอันที่สอง เลี่ยงเลยนะฟันยก เอาง่ายๆเลยนะผมเข้าใจแขนขวาคืออย่าเพิ่งไปยกอย่าเพิ่งอะไรให้มันหายดีๆคือบางทีคนแค่กินยาฉีดยามันดีไงสองอาทิตย์สองอาทิตย์กลับไปทำอีกเป็นอีกแล้วมันก็เรื้อรังแล้วบางทีมันเรื้อรังแล้วไม่ได้หายนะมันจะซ้ำซากเนาะเดี๋ยวนี้จะฉีดยากินยาก่อนแล้วดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวให้ใส่ที่รัดไปด้วยนะ